มาเร็ว มาเร็ว
คอยกินปลา
มาเร็ว เร็ว
สุดยอดแล้วความเชื่องอ่ะ ทำยังไงเหมือนเราเลี้ยงมาตั้งแต่ฟักไข่เนาะ วาสนาเฮ้ยเดี๋ยวมีดจะบาดปากเอา เชื่องจริงๆอ่ะ ตกปลาเล็กก็ไม่ได้ไอ้หลงเอ้ยจะกินอะไรวะเนี่ย จะได้กินไหมเนี่ย คอยก่อน ค่อมไปค่อมมา <laughs> โอ้ยหลงเอ้ย นะ ลุ้นด้วยกันนะเว้ยลุ้นด้วยกันแน่ๆ อ๋อกินเหยื่อกุ้งเหรอ จะหลง มันหมานมันหมาน
ลอง ลอง แล้ว
มาแล้วมาแล้วแม่กุ้งมาแล้วลูก ลงมา แม่อยู่ตรงนี้นี่แม่
มาแล้วเว้ย
มาเร็วๆเร็วๆกินกุ้งมา
มาเร็ว
โลหลายบาทนะหลง
โล200เอง
เมื่อไหร่อะ
เร็ว
มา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 ไม่มา
มาเร็ว
มา เอ้ยสุดยอด สุดยอด
มานี่เดี๋ยวมันตกน้ำมัน
มาเร็วๆ ดูเจ้าหลงไหนแม่จะให้กุ้งโอ้ย
อันนี้ มันจะเอาไปตกน้ำ
เกินไปแล้วไอ้หลงเอ้ย
ใจเย็นๆเดี๋ยวตก
จะไปไหน
เอามาใหม่ แล้ว
ต้อง กิบน้ำต้องกิบน้ำด้วยวะ มามามา
อ่ะ เดี๋ยว ยืนเฝ้าอยู่เนี่ยทีนี้อยู่นี่อยู่นี่
กินน้ำ ติดคอต้องกินน้ำ ดูดิ ต่อไปก็ไม่กล้ากินนกแล้ว ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เอ็นดูมัน เออ
ก็ร่วมนะ
หลงเอ้ย เออ
พอยัง
ตกปลาไม่ได้ซื้อกุ้งให้นกเอา เต็มเหนียงคอแล้วมั้งน่ะ
กินน้ำก่อน
กี่ตัวนะแม่กำมากี่ตัวเมื่อกี้นี่
6-7 ตัว
<laughs>
กินน้ำก่อน
นี่ เออ
พอยัง กินยังอ้าวไปกินน้ำก่อน
กินน้ำมั่ง
กินน้ำก่อน
กินน้ำเนี่ยแม่งรู้จริงๆอ่ะนะ หลงเอ้ยหลง มันสุดยอดนกแล้วเนี่ย
โทรศัพท์เสียงโทรศัพท์มา กินแล้ว พอละเหลือไปตกปลา
เออ กินน้ำเอาสะบัดอีกเอา เหลือแต่เกาะไหล่เกาะหัวที่นี่ดูดิ เอา เอ้ย
พออีก
ไม่กินอีกยังกินเนี่ย มีที่ไหนว่าแกะกุ้งออกให้แกะเปลือกออกให้อย่างดี กินดีกว่ากูอีกไอ้หลง ง่า
ติดยัง ฮะ
ขอกินยังกับอะไรดูมัน
ได้ยินแล้วแต่ยังไม่มีเวลาไปรับ
เออ ความโชคดีขอให้หลงนะ ต้องอาศัยคนหากินนะ หลงเอ้ย อิ่มแล้วเหรอ ไม่ได้ไปนอนนะทีเนี้ย นะหลง อิ่มแล้ว นี่ชีวิตนกครับ เจ้าหลง ถึงเวลาก็จะมา กินอิ่มแล้วก็ไปนอน หลงหันหลังให้แล้วเหรอ หลงเอ้ย หลง เอาอีกไหมปลาปลาปลานี่ปลา เร็วเร็ว อิ่มแล้วเราไป7 ตัว 8 ตัว
คนไทยก่อนแฟนคนไทยใจนี้ชื่อ คนไทยไปกินอะ